คลิปนี้พาท่านขึ้นสู่ภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยชมพระกรุงามๆอีกกรุหนึ่ง ที่ชมอยู่ในขณะนี้เป็นพระ <coughs> ซุ้มนครโกษา พระซุ้มนครโกษากรุทัพชุมพลกำแพงเพชรและกรุวัดหัวเมืองนครสวรรค์ พระกรุ <coughs> พิมพ์ซุ้มนครโกษาลักษณะนี้ขึ้นสองกรุมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากแทบจะแยกกันไม่ออก นั่นก็คือกรุทัพชุมพลจังหวัดกำแพงเพชรหรือเมืองชากังลาว แล้วก็กรุวัดหัวเมืองนครสวรรค์หรือเมืองพระบาง ทั้งสองกรุนี้ใกล้เคียงกันมากเป็นศิลปะยุคขอมลพบุรีเนื้อตะกั่วสนิมแดง ขนาดไล่เลี่ยกันนะศิลปะคล้ายคลึงกันนะก็ไม่แน่ว่าจะเป็นช่างคนเดียวกันหรือไม่ในการแกะพิมพ์การเทการหล่อในยุคนั้นสมัยนั้น ซึ่งพระ <coughs> ซุ้มนครโกษากรุทัพชุมพลนี้เพิ่งจะแตกกรุออกมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้เองก็คือเมื่อประมาณสามสิบปีที่ผ่านมา จำนวนพระที่พบในกรุนั้นอยู่หลักพันต้นๆนะหลักพันต้นๆน่าจะประมาณ สองถึงสามพัน องค์ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ไม่สามารถจะทราบได้แต่สันนิษฐานกันไว้ว่าประมาณ สองพัน ถึง สามพัน องค์นะ ด้านหลังนั้นเป็นลักษณะหลังไหลผ้าส่วนสนิมนั้นจะแตกต่างกันไปนะสีของสนิมมีทั้งสนิมส้ม สนิมแดงเลือดนกนะ สนิม <coughs> สีเปลือกมังคุดนะหรือสนิมชมพู อันนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุดิบก็คือเนื้อตะกั่วนั่นเอง หรือขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมของกรุพระนั้นๆนะเช่นว่าหนึ่งอากาศนะอุณหภูมิความร้อนความเย็นความชื้นความแห้ง หรือว่ากรดด่างต่างๆที่จะทำปฏิกิริยากับผิวพระ ทำให้สนิมคราบไขนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปในแต่ละองค์ละองค์ แต่ที่แน่ชัดนั้นก็คือให้จำไว้ว่า พระเนื้อตะกั่วสนิมแดงหรือชินตะกั่วสนิมแดงสนิมแดงที่ขึ้นมานั้นจะต้องแตกต่างกันแม้แต่จะเป็นพระองค์เดียวกัน สนิมจะต้องไม่เป็นสีพื้นสีเดียวกันทั้งหมด จะมีการ <coughs> สีลักษณะที่ว่าผสมผสานทั้งสีเข้มทั้งสีจาง อันนี้คือสนิมธรรมชาติถ้าหากว่าสนิมเป็นสีพื้นเดียวกันเสมอกันหมด อันนั้นให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า เป็นฝีมือมนุษย์ทำเลียนแบบขึ้น เพราะธรรมชาตินั้นจะไปกำหนดกฎเกณฑ์เขาไม่ได